สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
ที่ศาลอาญาถนนรัชดาพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมายื่นคำร้องขอหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ในฐานความผิดสมคบกันกระทำความผิดฐานฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินตามที่สมคบกันตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน จากการสืบสวนเส้นทางที่เชื่อมจากคดีสน.เตาปูนได้เคยขออนุมัติหมายจับคดีเว็บพนันของศาลอาญาไว้แล้วต่อมาได้จับกุมตัวผู้ต้องหาบางคนได้และมีนางพิมพ์เป็นผู้จัดการเว็บ BNK Master ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ยื่นขอหมายจับไปเมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งศาลอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหา 4 รายแยกเป็นตำรวจ 3 รายและพลเรือน 1 รายส่วนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ออกหมายเรียกก่อนจากนั้นพนักงานสอบสวนจึงได้ออกหมายเรียกทั้งหมด 3 ครั้งแต่ยังไม่สามารถส่งหมายเรียกถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ในวันนี้จึงเดินทางมาขอหมายจับในช่วงเช้า มีรายงานว่าภายหลังมีการยื่นขอหมายจับในช่วงเช้าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ยื่นหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาเรื่องขอชี้แจงข้อเท็จจริงเพิ่มเติมหากมีการยื่นคำร้องขอหมายจับ โดยชี้แจงสรุปความว่าพันตำรวจโทคริสมีการทำหนังสือขอความเป็นธรรมต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษช่วยรับคดีอาญาที่สน.เตาปูนเป็นคดีพิเศษตามพระราชบัญญัติสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษด้วยสรุปได้ว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคณะทำงานจากพนักงานสอบสวนซึ่งอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาได้รับคำชี้แจงไว้พิจารณาแล้ว มีรายงานว่าวันนี้ศาลอาญาได้มีการไต่สวนคำร้องขอหมายจับในวันนี้แล้ว2 ครั้งต่อมาพลตำรวจตรีทินกรรังมาตรรองผบชน.เดินทางมายังศาลอาญาส่วนความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป